ว่าไง
มาเจอกันหน่อยไหม
บรรยากาศแบบนี้นายควรจะอยู่กับแฟนมากกว่านะ
ที่คุณบอกผมว่าเห็นหน้าผมแล้วรู้สึกขยะแขยงอะ ผมรู้แล้วนะแปลว่าอะไร
ถ้ารู้ก็ไม่ควรจะต้องโทรมาปะ
คุณเปลี่ยนไปนะจุ๊บแจง ที่คุณบอกผมว่าคุณมีแฟนแล้วอะ ผมว่าคุณโกหกนะ เพราะถ้าคุณมีคนที่คุณรัก แล้วเขารักคุณจริงๆคุณจะอยากรักษาความทรงจำดีๆไว้ให้มากกว่านี้ ฉะนั้น ถ้าคุณกำลังคบกับใครอยู่ เลิกกับเขาซะ เพราะนั่นไม่ใช่รักแท้ของคุณ ถึงคุณจะไม่อยากเจอหน้าผม แต่ยังไงเราก็ได้เจอกันอยู่ดี ผมเป็นผู้ชายที่รักษาสัญญาเสมอ คุณจำได้ใช่ไหมว่า ชื่อผมแปลว่าอะไร